สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางสามลาวในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับงวดประจำวันที่แปดนะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็อย่างที่ผมแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ในคลิปนะครับว่าวันนี้นะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานั้นงดออกอากาศนะครับงดออกผลเนาะนะครับผม ท่านใดที่ติดตามก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับเนาะวันนี้นั้นไม่มีผลหวยลาวพัฒนานะครับ สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะมามาสองหลุดหนึ่งนะครับมาสองหลุดหนึ่งนะครับ ลาวสามัคคีผมให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ ผลที่ที่ออกนะครับก็คือแปดหกหกกับหนึ่งแปด ดูดิเน้นเจ็ดหกออกหกหกนะครับ อืมนะครับเน้นเจ็ดหกกับหกหกหนึ่งหกเนาะแต่เข้ามาเลขเบิ้ลนะครับของเราหนึ่งแปดไม่มานะครับพี่หนึ่งแปดไม่มาใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่หนึ่งแปดมาตัวเลขเด่นรองนะครับ ส่วนลาวสามัคคี vip ให้แปดกับสองผลที่ออกหนึ่ง สอง สี่ เก้า หนึ่งนะครับ ดูพี่ๆดู ผมเน้นแปดหนึ่งนะครับออกเก้าหนึ่งแล้วแปดหนึ่งเนี่ยเขามาออกรอบนี้แล้วก็รอบนี้นะครับพี่ๆรอบที่เราเน้นให้ไม่มาเออเหมือนเขารู้เลยนะครับ เหมือนเขารู้เลย แปดไม่มานะครับแต่ว่าใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สองสี่ตรงๆเน้นๆนะครับ มาสายเจาะเนาะก็ยังดีอยู่ ส่วนเรา vip ให้เก้ากับห้าผลที่ออกแปดศูนย์ห้ากับหนึ่งแปดนะครับผมของเราเก้าไม่มาใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับก็มาสายเจาะสองรอบเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่ติดตามในตัวเจาะนะครับผม ส่วนแนวทางของวันที่แปดนะครับพี่ๆวันที่แปดเนาะท่านใดชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผม แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นจะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ ของเราเราสามัคคีผมให้ห้ากับหนึ่งนะครับรูดไปที่หนึ่งนะครับพี่ๆหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปด นะครับสามตัวให้ไปที่ห้าหนึ่งหก เดี๋ยวหาปากกาก่อนครับปากกาแดงก็หมดนะครับพี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็ห้าแปดนะครับ ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับ ลาวสามัคคี vip ได้เลขแปดกับ อืม เลขแปดกับเลขสี่นะครับ จะไปเลขเก้าซะแล้ว สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลขสี่นะครับผม สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า นะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเก้า นะครับผม สามตัวนะครับ แปด สี่ เก้า นะครับ นะครับผม แนวทางก็ประมาณนี้ ส่วนลาว vip นะครับ ลาว vip นี้ผมได้ที่เลขศูนย์กับ เลขสี่ สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์สี่ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด สามตัวนะครับ สี่ศูนย์แปด นะครับผม นะครับผม แนวทางก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับลาวสามัคคี ลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับ ท่านใดชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับ ไม่ต้องตามผมทุกรอบก็ได้นะครับ เอารอบที่ตัวเลขโดนใจพี่ๆสมาชิกนะครับผม ก่อนออกไปนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ารับชมหนังขยาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ